วันนี้นะครับชบารถบ้านนะครับได้ Toyota สามห่วงมาอีกหนึ่งคันนะครับสีขาว จากนนทบุรีนะครับ กำลังวิ่งกลับไปสมุทรปราการนะ คันนี้โดยรวมภายนอก สีสัน มีรอยด่างอยู่นะครับ <coughs> เข็มไมล์ไม่ขึ้นนะติดแก๊ส แอล พี จี มาแล้วนะครับลงเล่ม แก๊สใช้ได้อีกประมาณห้าปี ช่วงล่างไม่ดังนะครับขับดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองขับกลับจังหวัดสมุทรปราการดูนะครับ คันนี้แอร์เย็นอยู่นะครับเกียร์ออโต้ เดี๋ยวเรากำลังจะขับกลับ ไปที่สมุทรปราการบ้านเรานะ จากนนทบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดไว้ให้ดูนะ ว่าเป็นยังไงนะฟิล์มไม่สวยนะครับผมถ้าเอาไปก็ต้องไปแก้ฟิล์มนะครับ แต่กระจกขึ้นลงได้สี่บานนะ ฟิล์มไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่รถวิ่งดีความร้อนไม่ขึ้นนะ เราจะลงรายละเอียดไว้ให้อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวขอเอารถไปล้างก่อน ตอนนี้เราถึงสมุทรปราการแล้วนะครับผมกำลังจะขึ้นสะพานภูมิพลนะครับ ขับรถขับค่อนข้างโอเคอยู่นะครับแต่ว่ามีสะดุดหน่อยนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นที่ <coughs> ระบบแก๊สหรือเปล่านะครับเดินไม่เรียบเนาะ จะต้องมีไปปรับจูนเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามีสะดุดอยู่ แต่วิ่งวิ่งออกนะวิ่งได้ปกติ แอร์เย็นนะครับ ขับใช้งานได้ปกตินะ แต่มีสะดุดเล็กๆน้อยๆนะอาจจะต้องไปปรับจูนนะครับ <coughs> เราถึงสะพานภูมิพลแล้วนะตอนนี้ เราก็จะถึงบ้านแล้วนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคอยู่นะครับผม เดี๋ยวรายละเอียดตรงไหนที่มัน มีปัญหาตรงไหนยังไงจุดไหนเดี๋ยวเราจะแจ้งให้อีกทีหนึ่งนะในตอนที่เราเอารถไปล้างแล้วก็รีวิวนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม มีสะดุดหน่อยๆนะครับอาจจะต้องไปปรับจูน แต่ว่าช่วงล่างไม่มีปัญหานะครับช่วงล่างยังโอเคอยู่ยังดีอยู่เนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเอารถไปล้างทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวมารีวิวใหม่นะครับ ครับผมวันนี้ชบารถบ้านนะมี Toyota Corolla สามห่วงนะครับผม เข้ามาอีกแล้วครับผมหนึ่งคันเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะรอบๆ เป็นสีขาวนะครับ คันนี้ สีสันนี่อาจจะต้องมีไปเก็บงานบ้างนะครับ มีแลกเกอร์ร่อนหน่อยนะ เป็นบางช่วงบางจุดนะครับ สีสันมีแลกเกอร์ลอกล่อนบ้างนะ เป็นตัวสีขาวนะครับ ล้อแม็ก ดิสเบรกคู่หน้านะครับผม คร่าวๆรอบคันก็จะประมาณนี้นะ สีหลังคา พอได้อยู่นะครับผมยังอ่าไม่ถือว่า น่าเกลียดมากนะ แต่ว่าฟิล์มกระจกบานหน้าต้องมีเปลี่ยนนะ ลูกค้าไปก็ลองดูนะครับผม อาจจะต้องมีไปติดฟิล์มใหม่ นะครับผม อาจจะต้องมีเก็บสีช่วงชิ้นหน้าบ้างนะครับ จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ไม่ค่อยอ่าน่าเกลียดมาก พอขับได้อีกอยู่ อีกนานแหละ พอขับได้อีกนาน แผงประตูนะครับ ยังดูดีอยู่นะ ยังไม่เสียหายนะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ เบาะคู่หน้า ยังสะอาดสวยงามอยู่นะครับผม ไม่มีชำรุดนะ ภายในค่อนข้างจะเรียบๆสะอาดสะอาดหน่อย คลีนคลีนนะครับ คอนโซลก็ยังสวยอยู่นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแต่งนะ ติดแก๊ส แอล พี จี นะครับ แก๊ส แอล พี จี ใช้งานได้อีกหลายปีนะ เขาเพิ่งไปต่อมา เดี๋ยวเราให้ดูคอนโซลหลังหน่อยครับผม มีชำรุดนิดหน่อยนะครับ แต่ลำโพงยังอยู่ครบนะ วิทยุนี่เดี๋ยวอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ เบาะเบาะพับได้นะ ให้ดูก่อนเบาะพับได้เหมือนกันหมดเลยครับ ทั้งสองฝั่งนะ แผงประตู ด้านหลังนะครับ สะอาดสวยงามไม่มีรอยขาดรอยยับรอยย่นนะ ฝ้าเพดานก็ ใช้ได้อยู่นะ ยังไม่ อ่ามีความเสียหายมากมายเท่าไหร่ เดี๋ยวเราให้มาดูด้านหลังก่อนเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะ ติดแก๊ส แอล พี จี ลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานได้เนาะแต่ว่าอืมอุปกรณ์ด้านหลังไม่ครบอันนี้ต้อง ตามสภาพเลยนะครับขายตามสภาพเนาะ อุปกรณ์ด้านหลังไม่ครบ ล้อยางอะไหล่เครื่องมือไม่ครบนะครับ เดี๋ยวคันนี้ผมขอเปิดอ่า ราคาไม่แรงดีกว่าเปิดถูกๆดีกว่าเพราะว่า ใครที่มองหารถเอาไว้ใช้งานเนาะที่แบบว่า พอขับได้อะไรได้ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ คันนี้แต่ว่าวิ่งไกลได้นะครับผมวิ่งมาอันนี้ผมวิ่งมาจากนนทบุรีปากเกร็ดนะ ให้ดูครับคร่าวๆประมาณนี้ กันแดดกันฝนได้นะครับผมราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์แหละ ลองดูเอา ขับขี่ปลอดภัยสบายใจครับ ยังไงก็เหล็กหุ้มเนื้อเนาะ ราคาหลักหมื่น กันแดดกันฝนมีแอร์ ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถยนต์หลักหมื่นราคาไม่แรงมากนะ ผมขอแนะนำตัวนี้เลย สามหมื่นกว่าบาทผมขายมาครับลองลองดูคันนี้เลยนะครับ Toyota Corolla สามห่วงเนาะ ผมขายมาหลายคันละ ลองดูในเพจชบารถบ้านได้หรือใน YouTube ได้นะครับผม มีบริการส่งต่างจังหวัดนะขอแค่กรุงเทพและปริมณฑลพอ มีค่าใช้จ่ายในการส่งนะครับติดแก๊สแบบหัวฉีดนะ อ่าเป็นแก๊สแบบหัวฉีด เครื่องยนต์เดิม เลขตัวถังมีนะครับไม่ต้องห่วง เครื่องยนต์เดิม คานเดิมนะสติกเกอร์ยังอยู่นะครับ แบตยังใช้ได้อีกยาวนาน ประมาณนี้เนาะ มีตำหนิแค่สีนะครับผมบางจุดนะแต่ถ้าใครยังไม่ซีเรียสซื้อราคาหลักหมื่นไปแล้วก็ เอาไปขับก่อนยังไม่ต้องซ่อมสีไม่ทำสีก็ได้เพราะว่าสีไม่ได้น่าเกลียดหรือว่า อ่าเสียหายมากพอพอขับได้ ยังยังใช้ได้อีกยาวนานเลยแหละ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟัง อ่าท่อพอมีเสียงนะครับ แอร์เย็นนะ แอร์เย็นนะแอร์ใช้งานได้นะครับผม ประมาณนี้ครับเสียงท่อ รถสวยสภาพดีนะครับเดิมๆเนียบๆมีตำหนิแค่สีเล็กน้อย อืม น้ำไม่ดันควันไม่ไหลความร้อนไม่ขึ้นนะครับ เสียงเครื่องก็ถือว่าเงียบ อยู่วิ่งไกลได้ มีตำหนิแค่สีเล็กน้อยจริงๆนะสำหรับคนที่กำลังมองหารถหลักหมื่นเดี๋ยวผมจะเปิดคันนี้ไว้ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทแล้วกัน นะบอกกันไปชัดๆว่า สามหมื่นเจ็ดพัน บาทถ้าใครสนใจยังไงก็ลอง คุยลองทักกันเข้ามา จะจบเท่าไหร่ไหวเท่าไหร่คุยกันทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาดีกว่าครับเดี๋ยวถ้าเราพอลดได้เราเหลือกำไรเนาะต่อไม่เยอะมาก เป็นแค่ค่าน้ำมันค่าอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราลดให้ได้สำหรับคนที่อยากได้รถไปใช้งานจริงๆจับไปจ่ายตลาดไปส่งลูกไปโรงเรียนน่ะ ลองลองทักกันเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวเราลดได้เราจะลดให้แล้วกันนะครับ แอร์เออใช้งานได้หมดนะ เย็นด้วยนะครับ อ่า วิทยุใช้ไม่ได้เนาะ เสียแล้วก็ความร้อน ตัวเรือนไมค์ครับผม ตัวเรือนไมค์ก็มีปัญหา น่าจะเปลี่ยนแค่ตัวไดโอดนะ อ่า หลักร้อย หลักร้อยหายเลย เกจวัดน้ำมงน้ำมันใช้ได้นะ แก๊สใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองวิ่งดูอาจจะต้อง อ่า มีจูนระบบแก๊สปรับนิดหน่อยอะครับ มีสะดุดเป็นบางจังหวะ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้สะดุดจนแบบดับหรือว่าขับไม่ได้นะ ถ้าท่านใดสนใจลองทักกันเข้ามาดูแล้วมาลองรถกันได้ มาลองรถกันถ้าใครพอรู้พอแก้ได้ อ่า รับไปเลย เดี๋ยวผมจะตั้งราคาไว้ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะสำหรับคนที่ ขอคนที่สนใจนะครับ แล้วก็ โทรเข้ามาทักกันเข้ามานะ ผมเปิดไว้ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะ ราคาไหวกันเท่าไหร่ลองต่อรองกันเข้ามาดูนะครับผม ถ้าผมลดให้ได้ผมไปต่อได้ผมก็จะปล่อยให้นะครับ ราคาคุยกันได้เนาะ เราเข้าใจอยู่เพราะเราขายกันตามสภาพ ขายกันตามสภาพอาจจะต้องมีเก็บงานเก็บอะไรก็ลดกันไป หรือว่าจะเป็นค่าน้ำมันก็ได้ครับ เดี๋ยวผมลดค่าน้ำมันไปให้ดีกว่า แล้วก็ลูกค้าก็เอาไปใช้งานเก็บงานกันเอาเนาะ ใช้ไปทำไปเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเครื่องเกียร์ไม่มีปัญหานะครับ แอร์ไม่มีปัญหา มีแค่เรื่องสีเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง นอกนั้นใช้งานได้หมด เบรกเบิกใช้งานได้ปกตินะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจนะครับ ลองทักสอบถามกันเข้ามากับชบารถบ้านนะครับ กับชบารถบ้านนะ เดี๋ยวเราจะ ทิ้งเบอร์โทรที่อยู่ไว้ให้ ทิ้งรายละเอียดไว้ให้ เบอร์โทรติดต่อราคานะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้ แล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม Facebook ชบารถบ้านในเพจนะครับผม แล้วก็ YouTube ชบารถบ้านนะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ข้างล่างนะ เดี๋ยวฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม เดี๋ยวยังไงเจอกันนะครับผม ถ้าสนใจรีบทักเข้ามาเลยครับ ราคาถูกราคาไม่แรงเนาะ ขอบคุณมากครับผม